ไม้ล่อแมวแบบเจ้าหญิงน่ารักน่ารักนะคะ เริ่มต้นนะคะจากการเอาอ่าเข็มค่ะมาลนไฟนะ แล้วก็เจาะเข้าไปที่ก้านก้านลูกโป่งนะคะ แล้วเราจะเอากระดิ่งค่ะมาเชื่อมกับตัวตะขออ่าตะปูเลขเก้านะคะ แล้วก็จะใส่ฝาครอบพลาสติกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะงอตรงปลายของตะปูเลขเก้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่สอดเข้าไปในรูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาร้อยตัวอ่า เชือกตัวนี้จะเป็นไหมเราจะไม่ไม่รู้ว่าเป็นด้ายวีนัสอะค่ะที่เอาไว้ถักโครเชต์เนาะเสร็จแล้วเราก็จะมัดเขาก่อนค่ะ แล้วเราก็จะกลิ้งค่ะอ่ามาหมุนหมุนตอนนี้ก็คือหมุนตัว อ่าตะปูเลขเก้านะคะ ให้เขาแบบเหมือนมีสองชั้นนะคะ ให้เขาแน่นขึ้นเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการล็อกตัวปลายของเขานะคะ จริงๆทำเสร็จแล้วเหมือนไอ้คาถาของเซเลอร์มูนเหมือนกันนะน้องน่ารักมากชอบมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นนะคะ ด้วยการกลิ้งค่ะอ่าเราเราจะมัดก่อนทำให้มันเป็นห่วงค่ะทำเชือกให้เป็นห่วงนะคะ แล้วก็หมุนหมุนค่ะอ่าหมุนคือแบบยังไงดีอะเหมือนแบบอย่างเงี้ย <laughs> อธิบายไม่ถูกทำเป็นห่วงแล้วก็พันลงไปนะคะ เพื่อให้เราเริ่มต้นตรงหัวนะคะ ขั้นตอนการพันด้ายรอบนี้เมย์จะไม่ใช้กาวเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำแล้วใช้กาวไปแล้วมันรู้สึกมีความอ่ามันจะเป็นรอยกาวนะเมย์ก็เลยไม่ชอบนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ ก็หมุนหมุนหมุนค่ะ หมุนเสร็จนะคะ เราก็ จบปลายของตัวนี้นะคะ ด้วยการเอาลวดค่ะ นี่เป็นตัวนำลวดนะคะ เหมือนคล้ายๆเข็มนะคะ นี่จะดีนิดนึงตรงนี้คือน้องจะงอได้นะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปในรูของ อ่าก้านพลาสติกที่เราเจาะไว้อีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะเราก็ มาทำเป็นห่วงๆอีกรอบนึงอ่านี่เมย์จะใช้วิธีการคือร้อยกลับมาค่ะ ให้เขามีห่วงสองด้าน คือจะแบบว่าให้ให้ตัวไหมอะค่ะเขามีห่วงอ่า เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะค่อยๆพันนะคะ พันน้อง อันนี้ก็จะแบบยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นตัวนำลวดเนี่ยมันจะงอไม่ได้ค่ะ อันนี้คือสาเหตุที่เราต้องใช้ตัวนำลวดนะคะ แล้วเราก็จะมามัดเลยค่ะอ่าดึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวห่วงเข้าไปนะคะ พันพันพันแล้วก็คือขั้นตอนการจบอะต้องใช้ห่วง แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปเห็นไหมคะ มันจะดึงลวดลวดอ่าดึงไหมทั้งหมดนะคะ ให้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะพันพันน้องค่ะ ให้อยู่ตรงปลายนะคะ เพื่อความแน่นหนานะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บตัวอ่า อ่าเก็บตัว ก้านเขานะคะ เป็นตัวด้ามจับของไม้ไล่แมวของเรานะคะ ไม้ไม้เล่นแมวเนาะเป็นไม้ล่อแมวนะคะ แล้วเราก็จะมาทำตัวผู้ค่ะ ด้วยการเอากระดาษแข็งนะคะ มาแล้วก็เอาด้ายไหมวีนัสนะคะ มาพันพันนะคะ จนได้ความหนาที่ต้องการนะคะ แค่จับพันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลูกค้าพันแบบนี้นะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความหนาที่ต้องการแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดปลายหนึ่งฝั่งนะคะ ไม่ใช่สองฝั่งนะคะ ฝั่งเดียวนะคะ แล้วเราก็จะเอาด้ายค่ะ มามัดตรงกลางค่ะ มัดตรงกลางของพู่เลยนะคะ อ่า มัดตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาห่วงค่ะมาใส่ ห่วงนี้เมย์จะใส่สองอันนะคะ แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะ เมย์จะใส่สองอันนะเพื่อความแข็งแรงของพู่นะคะ แล้วเราก็จะเอาตัวตะปู ตัวทีนะคะมาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ร้อยตัวฝาครอบลูกปัดแบบพลาสติกนะคะ แล้วก็ดึงน้องมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะตัดให้น้องเหลือประมาณสองเซนนะคะ แล้วก็จะเอาคีมม้วนค่ะมาม้วน ขั้นตอนนี้เมย์จะม้วนแล้วก็ดึงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวปลายพู่ค่ะเข้าไปอยู่ในจุกจุกพู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดค่ะ ตัดตรงปลายให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาตัว อันนี้จะเป็นลูกปัดอะคริลิกค่ะ รูปหัวใจนะคะ มาใส่ตะปูเลขเก้าค่ะ แล้วก็ร้อยน้องนะคะ เชื่อมเชื่อมกันนะคะ แล้วก็ใส่ห่วงค่ะ เชื่อมไปเลย จนได้ความยาวนี้ตกแต่งตามต้องการนะคะ แล้วก็เชื่อมน้องค่ะ เป็นกับห่วงนะคะ แล้วก็กับตัว ไม้ล่อไม้ไล่แมวนะคะ ไม้ล่อแมวนะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการละค่ะ แล้วก็จะได้เป็นไม้ล่อแมวน่ารักน่ารักนะคะ แบบสายหวานนะ หวานเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแข็งแรงมากๆนะคะ จะบอกว่าตรงพู่เนี่ยเป็นส่วนที่น้องแมวชอบที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องคาร่ากับน้องแซนนะคะ จะมีเป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วก็กระดิ่งของเรานะคะ จะทำให้น้องมีส่งเสียงได้กุ้งกิ้งนะคะ ก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกปัด ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ค่ะมาสั่งซื้อที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์จะมีคลิปดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ